เช็คเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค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 เชน Chainsaw Man สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยแลนด์ แล้ววันนี้เราจะมาทำ Character Analysis กัน ใช่แล้ว Character Analysis ของ Chainsaw Man แต่มันไม่ใช่ Character Analysis ธรรมดาเพราะว่ามันเป็น Character Analysis ที่ค่อนข้างจะใหญ่สักหน่อย ใช่แล้ว Character Analysis ในครั้งนี้ผมจะทำการวิเคราะห์ตัวละครหรือว่าวิเคราะห์ปีศาจทั้งหมดในเรื่อง Chainsaw Man โดยจะเป็นการแบ่งไปทั้งหมด สี่ คลิปคร่าวๆได้ และจะมีมากกว่านั้นก็ไม่แน่ใจ แต่อย่างแรกก็คือคลิปนี้เราจะมาอธิบายว่าปีศาจในเรื่อง Chainsaw Man นั้นทำงานกันยังไง แล้วก็ปีศาจระดับชั้นต่ำนั้นมีอะไรบ้าง ในคลิปต่อไปคลิป อี พี สอง นั้นเราจะทำเกี่ยวกับปีศาจที่ทำสัญญากับหน่วยปราบปีศาจรวมทั้งปีศาจที่ทำสัญญากับอีกฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายตรงข้ามของหน่วยล่าปีศาจนั่นแหละ และคลิปที่สามเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องของอสูรกับไฮบริด โดยอสูรนั้นก็คืออสูรที่ปีศาจที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งร่างของมนุษย์ ส่วนไฮบริดคือมนุษย์ที่ทำสัญญากับปีศาจแบบมากเป็นพิเศษ จึงจะสามารถแปลงร่างเป็นปีศาจตนนั้นเพื่อออกมาสู้ได้ และคลิปสุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นการทำแยกคลิปแต่ละตัวก็ได้เพราะว่าผมคิดว่ามันจะใช้เวลานานเกินไปหน่อยในแต่ละตัวนะ คลิปสุดท้ายผมตั้งใจจะทำรวบรวมปีศาจที่มีพลังสูงมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ใช่แล้วมันก็จะประกอบไปด้วย um, Darkness Hell Blood Bomb Chainsaw Control Punishment แล้วก็อาจจะรวมถึง Justice กับ War ด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องของซีซั่นสอง อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเค ถ้างั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่า อย่างแรกผมต้องทำให้คุณได้เข้าใจก่อนว่าระบบการทำงานของโลกปีศาจนั้นเป็นยังไง โลกใน Chainsaw Man นั้นเป็นยังไง ใน Chainsaw Man นั้นปีศาจนับว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่บนโลก แต่ก็ไม่ได้อยู่เพียงบนโลกเพียงเท่านั้น สาเหตุที่มันถูกนับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตได้เพราะว่ามันสามารถตายแล้วก็เกิดได้ โดยครั้งแรกนั้นที่ปีศาจเกิดขึ้นปีศาจจะเกิดขึ้นในนรกก่อน แล้วก็เมื่อเกิดการฆ่ากันภายในนรก ปีศาจตัวใดที่ตายก็จะกลับขึ้นมาเกิดในโลกมนุษย์แล้วก็จะเป็นอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ เมื่อตายในโลกมนุษย์ก็จะกลับลงไปนรก เมื่อตายในนรกก็จะกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์ นี่คือลูปที่จะวนซ้ำไปซ้ำมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้ปีศาจแต่ละตนนั้นมีชีวิตเป็นอมตะไม่มีวันตาย นั่นคือกรณียกเว้นของ Chainsaw Man ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังช่วงของ episode ที่สี่แล้วกัน โอเค อะไรคือความเก่งของปีศาจ ความเก่งของปีศาจนั้นอ้างอิงจากชื่อของมันแล้วก็ความกลัวของมัน อย่างเช่นถ้าเกิดคุณเป็นปีศาจไก่ คนที่กลัวไก่บนโลกนี้ก็พอจะมีอยู่บ้าง แต่ว่าคนที่กลัวมันก็คงไม่ได้เยอะ ยิ่งคนกลัวเยอะเท่าไหร่ ความสามารถความแข็งแกร่งมันก็ยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้น และเป็นหนึ่งในคอนเซปต์ที่อาจารย์ทัตสึกิฟุชิโมโตะทำออกมาได้ดีสุดๆ เพราะว่าการที่จะสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาจาก base ความกลัวหรือจำนวนความกลัวที่คนกลัวกันทั่วโลกนั้น เป็นการวัดสเกลพลังของตัวละครด้านปีศาจที่ค่อนข้างจะดีมากๆ ผีโอเค คนกลัวผีเยอะ ผีก็ต้องแข็งแกร่งประมาณหนึ่ง โอเคเอ่อมะเขือเทศ คนกลัวมะเขือเทศค่อนข้างจะน้อย หรือว่าคนกลัวไม่ได้กลัวมากก็ก็คงกากหน่อยอะไรอย่างนั้น ลองจินตนาการดูสิว่าความกลัวแต่ละอย่างนั้นยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่าไหร่ ปีศาจควบคุม ปีศาจความมืด ปีศาจสงคราม ทุกๆอย่างนั้นจะ base จากความกลัวของมนุษย์ว่ายิ่งกลัวมากยิ่งกลัวน้อยจำนวนที่กลัวมากจำนวนที่กลัวน้อยนั้นจะยิ่งทำให้มันมีความทรงพลังมากขึ้นเท่าไหร่ อีกนัยหนึ่งมันก็คงหมายความว่าปีศาจเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากความกลัวของมนุษย์ มันจะสามารถมีตัวตนอยู่ได้เมื่อความกลัวของมนุษย์ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น สักวันหนึ่งถ้าเกิดคุณโดนกระดาษบาดแล้วคุณกลัวการโดนกระดาษบาดนั้น มันก็คงมีปีศาจกระดาษบาดเกิดขึ้นมา แต่ว่ามันจะแข็งแกร่งไหมนั้นก็อีกเรื่องนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่กลัวด้วย โอเคเราเข้าใจการทำงานของความทรงจำปีศาจกันหน่อย ปีศาจนั้นมีสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำอยู่เหมือนกับมนุษย์เลย แต่ว่าความทรงจำนั้นจะถูก reset ทุกครั้งที่มันตาย นั่นหมายความว่าปีศาจที่อยู่บนโลกมนุษย์เมื่อใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์นั้นมีความทรงจำและตาย ตอนไปอยู่ในนรกก็จะมีความทรงจำใหม่เกิดขึ้น ก็คือความทรงจำบนโลกมนุษย์นั้นถูกทิ้งเอาไว้ แล้วพอเกิดในนรกก็จะได้ความทรงจำใหม่เริ่มความทรงจำใหม่ทั้งหมด แต่เมื่อตายในนรกนั้นกลับมาเกิดบนโลกมนุษย์นั้นความทรงจำในนรกก็จะหายไปเช่นกัน ถ้าก็ทุกครั้งที่มันเกิดใหม่นั้น มันจะไม่มีความทรงจำอะไรหลงเหลืออยู่เลย แต่หนึ่งในความทรงจำที่ปีศาจทุกตนจำได้นั้นก็คือ วันที่พวกเขาจะได้ตายในนรกนั้นจะได้เสียงของเลื่อยยนต์ดังขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาเกิดบนโลก โอเคมาดูกันที่การอยู่การกินแล้วก็การใช้ชีวิตของปีศาจกันดีกว่า ปีศาจจริงๆนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องกินอาหารก็ได้ เพราะว่าอาหารหลักของปีศาจนั้นก็คือเลือด มันจะกินได้ทั้งเลือดของมนุษย์ เลือดของอสูร แล้วก็เลือดของสิ่งมีชีวิตต่างๆ อะไรก็ได้ขอแค่เป็นเลือดก็พอ ถ้าเป็นเลือดของสิ่งมีชีวิตนั้นก็จะยิ่งทำให้มันยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เลือดนั้นเมื่อกินเข้าไปแล้วจะสามารถรักษาร่างกายที่บาดเจ็บได้ แต่ถ้าเกิดร่างกายไม่ได้บาดเจ็บอยู่นั้น ยิ่งเลือดมากขึ้น ยิ่งกินมากขึ้นก็ยิ่งเป็นการทำให้แข็งแกร่งขึ้น เราจะสามารถสังเกตเห็นได้จากตอนที่ power นั้นงอกมาเป็นสีขาว นั่นแหละคือตอนที่ power กินเลือดมากเกินไปจนทำให้ได้เกิดการอัปเกรดขึ้น แต่เห็นอย่างนี้ปีศาจทุกตัวก็ไม่ได้ต้องการจะฆ่าแล้วก็กินเลือดอย่างเดียว ถึงแม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นก็เถอะว่ายังมีปีศาจดีๆอยู่บ้าง ใช่แล้วปีศาจดีๆที่หมายถึงมันคือปีศาจที่ไม่ได้สร้างความโกลาหลให้กับมนุษย์ แล้วก็สามารถทำสัญญากับมนุษย์ได้ก็คือให้มนุษย์ยืมพลังแลกกับบางสิ่ง แต่เห็นอย่างนี้ปีศาจก็มีการแบ่งชนชั้นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นปีศาจที่เก่ง ปีศาจที่กาก แต่ว่าก็ยังมีปีศาจระดับหนึ่งที่ค่อนข้างจะพูดได้ยาก มันเรียกว่า Primal Devil Primal Devil นั้นคือปีศาจปฐมภูมิ คือปีศาจที่แข็งแกร่งมากๆ เพราะว่ามันคือปีศาจที่อยู่มาตั้งแต่เริ่มต้นไม่เคยตายแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เคยมาจุติบนโลกมนุษย์เพราะว่ามันยังไม่เคยตายเลยแม้แต่ครั้งเดียวมันเกิดมาคู่กับมนุษยชาติแล้วมันก็ดำรงอยู่ตลอดมาโดยที่ไม่ตายเลยแม้แต่ครั้งเดียว และเป็นหนึ่งในปีศาจที่เจ๋งมากๆและก็อาจจะทำคลิปแยกออกมาให้เป็นตัวละครตัวนี้ตัวเดียวหรือว่าปีศาจตัวนี้ตัวเดียวเลยเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันในอนาคตว่าจะเป็นยังไง โอเคถ้างั้นตอนนี้คุณก็เข้าใจระบบโครงสร้างของจักรวาล Chainsaw Man แล้วก็ระบบการทำงานของพวกปีศาจแล้วเพราะฉะนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับปีศาจระดับล่างกันก่อนดีกว่า ปีศาจระดับล่างตัวแรกที่ผมขอนำเสนอก็คือโทเมโทคุง ใช่แล้วมันคือปีศาจมะเขือเทศ ที่ผมบอกไปปีศาจนั้นจะ base ตามความกลัวของมนุษย์ยิ่งคนกลัวมันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งแกร่งเท่านั้นถ้าเกิดเทียบคนทั่วโลกแล้วว่ามีคนกลัวมะเขือเทศมากเท่าไหร่มันก็คงประมาณนี้แหละออกมาเป็นปีศาจได้ประมาณนี้ ข้อมูลของมันค่อนข้างจะน้อยเพราะมันถูกออกแบบมาให้เป็นตัวเปิดเรื่องให้เดนจิจัดการและความสามารถของมันก็มีแค่คร่าวๆว่ามันอยากจะกินเลือดมนุษย์แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งประมาณนึงแต่ว่ามันจะตายได้แล้วก็สามารถฟื้นคืนชีพได้จากเมล็ดของมันเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณฆ่ามันเสร็จแล้วก็อย่าลืมเผามันทิ้งด้วย เหมือนกับปีศาจทั่วไปมันสามารถฟื้นฟูตัวเองด้วยการกินเลือดได้แล้วก็สามารถทำสัญญากับมนุษย์ได้เช่นกันแต่ใครจะไปอยากทำสัญญากับไอเวนี่ล่ะ โอเคถ้างั้นเรามาปีศาจตัวต่อมาปีศาจซอมบี้ ปีศาจตัวนี้นับว่าเป็นปีศาจที่สร้างเชนซอแมนขึ้นมาเลยก็ว่าได้เพราะว่าปีศาจตัวนี้นั้นได้ทำสัญญากับกลุ่มมาเฟียที่เดนจินั้นติดเงินอยู่เมื่อทำสัญญาแล้วมันก็เรียกเดนจิมาเพื่อจะทำให้กลายเป็นซอมบี้แต่เมื่อเดนจิตายนั้นโปจิตะก็ให้หัวใจกับเดนจิเกิดเป็นเชนซอแมนขึ้น ความสามารถของมันคือการทำให้ใครก็ได้ที่มันต้องการหรือว่ามนุษย์คนไหนกลายเป็นซอมบี้ก็ได้ นั่นเป็นหนึ่งในปีศาจที่ความสามารถค่อนข้างจะโกงใกล้เคียงกับ Control Devil เลยนะแต่ว่ามันต้องกลายเป็นซอมบี้ก่อนเมื่อมันกลายเป็นซอมบี้แล้วซอมบี้จะสามารถทำอะไรก็ได้ที่ปีศาจซอมบี้ต้องการ คือเมื่อกลายเป็นซอมบี้แล้วคุณก็จะโดนควบคุมโดยปริยาย ปีศาจตัวต่อมานั้นปีศาจกล้ามเนื้อน่าจะเป็นปีศาจตัวที่สองที่เดนจิได้จัดการเมื่อสามารถเป็นเชนซอแมนได้แล้วใช่แล้วเดนจิเข้าไปเจอปีศาจกล้ามเนื้ออยู่กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มันก็อ้างว่ามันพาเด็กผู้หญิงหนีมาเพราะว่าเด็กผู้หญิงทะเลาะกับพ่อมัน เดนจิจึงคิดว่าจะปล่อยทั้งคู่ไปเพราะว่าก็คงมีปีศาจดีๆอยู่บนโลกบ้างเหมือนกับที่มันได้เจอกับโปจิตะ แต่เมื่อเดนจิเผลอนั้นมันก็เล่นงานเดนจิแล้วก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้ใช่แล้วนั่นคือความแข็งแกร่งของมันมันสามารถควบคุมกล้ามเนื้อที่มันสัมผัสได้ ขยายใหญ่หรือว่าเพิ่มความแข็งแรงได้ตามที่มันต้องการแต่ว่าต่อให้มันจะแข็งแรงแค่ไหนถ้าเกิดเลื่อยฟันเข้ามันก็คงขาดได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นปีศาจตัวนี้ก็เป็นปีศาจที่เดนจิสามารถจัดการได้โดยที่ไม่ยากเย็นอะไรนัก อันดับต่อมา Sea Cucumber หรือว่าปลิงทะเล นี่คือปีศาจตัวแรกที่ Power กับเดนจิได้ทำงานร่วมกัน และก็จัดการปีศาจตัวนี้ แต่เอาจริงๆมันเหมือนจะเป็น Power คนเดียวที่จัดการมากกว่า ปีศาจตัวนี้นั้นปรากฏตัวในเมืองแล้วก็ไม่ได้มีการระบุความสามารถเอาไว้เท่าไหร่ แต่หน้าตาของมันค่อนข้างจะน่าเกลียด จากการคาดการณ์แล้วมันน่าจะมีความสามารถในการกินมนุษย์เข้าไปได้ แล้วก็สามารถย่อยมนุษย์ภายในร่างกายของมันได้ สังเกตได้จากกะโหลกที่แปะอยู่ตรงนั้น น่าจะเป็นกระดูกของมนุษย์ที่หลงเหลืออยู่ในจากการย่อยมั้ง แต่มันอาจจะไม่ได้กินใครเข้าไปก็ได้ อาจจะเป็นแค่รูปร่างที่มันสร้างขึ้นมาเองก็ได้ น่าสงสารมันมาก เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Power ได้โชว์เทพโดยการสร้างเลือดค้อนของเธอขึ้นมาแล้วก็ทุบมันเละเป็นชิ้นๆเลย นั่นแหละ แล้วก็บทของมันก็หมดเพียงเท่านั้น อันดับต่อมาปีศาจตัวนี้จะอัปเกรดความแข็งแกร่งขึ้นใหม่ขั้นหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่านี่คือ Bat Devil ปีศาจค้างคาว ปีศาจตัวนี้นั้นได้ได้ความแข็งแกร่งมาจากบรูซเวนร้อยเต็มแน่นอนใช่แม่งโคตรแข็งแกร่งคนแม่งกลัวค้างคาวเยอะขนาดนี้เลยวะ เป็นเพราะโควิด สิบเก้า คนเลยกลัวเยอะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวมันนั้นมีบทในเรื่องคือมาในฐานะของตัวร้ายก็เรียกประมาณนั้นก็ว่าได้ มันจับแมวที่ Power เลี้ยงเอาไว้ แล้วก็ส่ง Power ออกไปว่าให้ไปหามนุษย์มาให้มัน ถ้าเกิด Power สามารถหามนุษย์มาให้มันได้ มันจะปล่อยแมวของเธอไป และนั่นคือสิ่งที่ Power ทำเอาเดนจิไปให้มัน ความชิบหายก็เลยเกิดขึ้นจากตรงนั้น เพราะว่ามันก็สู้กันเละเทะชิบหาย ความสามารถของมันคือมันมีกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างจะแข็งแรงขนาดตัวที่ใหญ่แล้วก็สามารถบินได้ด้วย รวมถึงกรงเล็บของมันที่ค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆ สามารถจับรถแล้วก็ยกรถเขวี้ยงใส่เดนจิได้ และความสามารถของมันก็อิงมาจากค้างคาวโดยส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกมันสามารถบินได้แล้วมันก็สามารถดมกลิ่นได้เพราะค้างคาวมีประสาทสัมผัสด้านกลิ่นที่ค่อนข้างจะเฉียบแหลม รวมถึงการใช้เอ่อ mouth cannon ด้วย mouth cannon คือท่าหนึ่งที่มันใช้ในการจัดการเดนจิก็คือการทำปากเป็นวงกลม แล้วก็สูดอากาศแล้วพ่นยิงออกมาทำให้เกิดแรงกดอากาศมหาศาลพุ่งไปใส่เดนจิได้ ซึ่งความรุนแรงของมันนั้นก็สามารถทำลายอาคารทั้งหลังได้เลย มันก็เหมือนกับปีศาจตัวอื่นคือมันสามารถดื่มเลือดแล้วก็ฟื้นฟูได้ โดยการที่ตอนนั้นมันดื่มเลือดเดนจิ มันก็ฟื้นฟูแขนที่ขาดของมันได้ แล้วก็ยังเป็นเหมือนกับปีศาจทุกตัว คือสามารถทำสัญญาแล้วก็สามารถฟื้นฟูร่างกายตายและเป็นอมตะได้เช่นกัน แต่อีกหนึ่ง fact ที่น่าสนใจของ Bat Devil ก็คือมันเป็น Bat Devil นั้นเป็นแฟนของ Leech Devil หรือว่าก็คือเป็นแฟนของปีศาจปลิง โดยที่ Leech Devil นั้นปรากฏตัวออกมาหลังจากที่ Bat Devil ถูกจัดการแล้ว แล้วก็กำลังจะสู้กับเดนจิต่อ แต่สภาพของเดนจินั้นค่อนข้างจะย่อยยับมากๆ เพราะหลังจากที่สู้กับ Bat Devil เสร็จแล้วเดนจินั้นก็ค่อนข้างจะไม่เหลือเลือดในร่างกายแล้ว และยิ่งการใช้พลังนั้นก็ยิ่งทำได้ยากขึ้นไปอีก แต่เดนจินั้นก็ได้สู้อย่างสุดร่างกายสุดใจ เพราะว่ามันต้องการจะจับนมผู้หญิงแค่นั้นแหละ ต่อให้พยายามแค่ไหนถ้ากากก็คือกาก เดนจิก็เลยแพ้ให้กับ Leech Devil หรือแพ้กับไอปีศาจปลิงเวนนี่แต่มันนับเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างจะค่อนข้างเท่มากๆของคอน ใช่แล้วอากินั้นได้ตามมาทีหลังแล้วก็ใช้คอน จังหวะนั้นมีใครสนปีศาจปลิง จังหวะนั้นมีใครสนเดนจิ จังหวะนั้นทุกคนสนใจอากิกับปีศาจคอง ใช่แล้วมันคือปีศาจของจิ้งจอก ซึ่งเราจะพูดถึงในตอนที่ อี พี สอง อี พี สาม ได้มั้งประมาณนั้น อี พี สอง โอเค ถ้างั้นอันดับต่อมา Fish Devil หรือว่าปีศาจปลา ปีศาจปลานั้นโผล่มาให้เห็นน้อยมากๆ เพราะว่าโผล่มาอีกทีอากิก็จัดการมันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบทสำคัญของมันก็คือมันคือปีศาจที่ได้รับกระสุนจากปีศาจปืน หรือว่าได้รับพลังจากปีศาจปืนให้มันยิ่งแข็งแกร่งขึ้น แต่อย่างที่บอกข้อมูลของปีศาจปลามีน้อยมากๆ เพราะว่าโผล่มาอีกทีมันก็โดนอากิกับฮิเมโนะจัดการไปเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อมาปีศาจแห่งความเป็นนิรันดร์หรือว่า Eternity Devil ใช่แล้วมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแปลกนะ ทั้งๆที่ชื่อมันดูเท่มากๆ แต่ว่าพลังของมันค่อนข้างจะประหลาด มันโผล่มาในรูปแบบของอาคารที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ขังพวกเดนจิกับหน่วยรบพิเศษ หรือว่าหน่วยที่สี่เอาไว้ พวกมันต้องหาทางออกแล้วก็เดนจิจึงได้สู้กับปีศาจตัวนี้ นับเป็นหนึ่งในความเละเทะในการต่อสู้ที่สุดที่เคยมีมาในเชนซอแมนก็ว่าได้ เพราะว่ามันสู้กันหลายวันมากๆระยะเวลาการต่อสู้ของมันคือ สาม วันเต็ม โดยที่เดนจิจะต้องสู้กับมันต่อไปเรื่อยๆ และระหว่างสู้ต้องดื่มเลือดเพื่อรักษาร่างกายไปด้วย เมื่อใดที่ตัวเองกำลังจะตายหรือว่าเครื่องยนต์ใกล้จะดับนั้นก็ให้รุ่นพี่ฮิเมโนะนั้นช่วยดึงเครื่องยนต์เพิ่มให้ใหม่ เมื่อผ่านไป สาม วันเต็มๆนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปีศาจ Eternity ยอมแพ้ให้กับเดนจิ สิ่งที่มันทำคือยกหัวใจของมันให้เดนจิ แล้วก็ช่วยฆ่ามันทิ้งสักที มันไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดต่อไปได้อีกแล้ว เดนจิก็แบบเชียเอ้ยไอ้พวกกากโดนกู จึงเป็นอันสำเร็จหรือว่าเป็นภารกิจแรกที่เดนจิสามารถโชว์ความเท่ในการทำภารกิจในหน่วยงานพิเศษหน่วยงานที่สี่ได้ ตัวต่อมา Pig Devil หรือว่าปีศาจหมู ปีศาจตัวนี้ก็เหมือนกับปีศาจปลานั่นแหละ บทมันน้อยมากๆโผล่มาให้เห็นแค่ว่ามันสามารถจัดการกับหน่วยพิฆาตหรือว่า <laughs> เผลอเกือบพูดว่าหน่วยพิฆาตอสูรเป็นดาบพิฆาตอสูรไปไรเวเน มันสามารถจัดการกับหน่วยปราบปีศาจของทางการไปได้หนึ่งคน นั่นเป็นภารกิจแรกที่อากิได้ทำร่วมกับ Angel Devil หรือว่า partner ของเขา โดย partner เขานั้นหรือ Angel Devil ปฏิเสธที่จะฆ่ามนุษย์ที่โดนปีศาจหมูกินเข้าไปแล้วก็อยู่ในสภาพที่ทรมาน โดย Angel Devil นั้นให้เหตุผลว่ามันเป็นปีศาจและมันเห็นด้วยกับการที่มนุษย์ต้องตายอย่างทรมาน จุดนั้นก็เลยเป็นจุดการเริ่มความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะราบเรียบของอากิกับ Angel Devil สักเท่าไหร่ ส่วนปีศาจหมูก็ช่างหัวมันเถอะ ความสามารถของมันก็ไม่ได้ระบุไว้ชัดเจน เพราะมาสภาพอีกทีก็ตายเละเป็นขี้ไปแล้ว และอันดับสุดท้ายใน episode นี้คือ Grape Devil Grape Devil นั้นก็เหมือนกับปีศาจหมูแล้วก็ปีศาจปลา เพราะว่าบทของมันนั้นก็ไม่ได้มีอยู่ไม่ได้โชว์ความสามารถอะไรเลยมาในสภาพของศพ เอ่อ Grape Devil นั้นถูกจัดการโดยปีศาจแห่งความรุนแรงแล้วก็โคเบนิจัง เอาจริงโคเบนิไม่ได้ทำอะไรหรอกโคเบนิแค่แอบดูเฉยนับเป็นหนึ่งคู่ที่น่ารักมากของเรื่องนี้ก็คือโคเบนิจังกับปีศาจความรุนแรงหรือ Violent Devil เนื่องด้วยที่บ้านของโคเบนินั้นค่อนข้างจะจนทำให้เธอนั้นไม่ได้กินของอร่อยๆ สิ่งที่ Violent Devil จัดการให้ก็คือ พาเธอมาทำภารกิจช่วยทำภารกิจให้เธอแล้วก็พาเธอไปกินอะไรอร่อยๆ โดยเลี้ยงเธอ เชียนี่เป็นครั้งที่สองที่โคเบนิจังได้กินไอติมในชีวิต ซึ่งมันก็สามารถแสดงให้เห็นได้เลยว่าที่บ้านเจอนั้นจนแค่ไหน เอาจริงมันไม่ใช่ความจนของบ้านเธอหรอกแต่เป็นการที่เธอเป็นพี่คนโตสุดและทำให้ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็มีน้องจำนวนมากและพ่อแม่ที่นิสัยไม่ดีนั้นทำให้เธอต้องออกมาทำงานอย่างหนัก พ่อแม่ของเธอนั้นไม่สนว่าเธอจะเป็นตายและดียังไงเขาแค่มีเงินส่งกลับบ้านให้น้องๆได้ก็พอ อีกหนึ่งที่เราจะสังเกตได้ก็คือเราจะสังเกตได้ว่าตอนที่โคเบนินั้นต้องหนีไปกบดานกับเดนจิแล้วบอกว่าเป็นการแกล้งตายนั้นเธอรู้สึกโล่งใจมากที่ทำให้รู้ว่าครอบครัวเธอนั้นจะรู้ว่าเธอตายแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปปรากฏตัวให้ครอบครัวเห็นอีกไม่ต้องแบกรับภาระด้านการเงินของที่บ้านอีกเชียโคตรดีเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบมากโคเบนิจังเนี่ย เดี๋ยวนะที่นี่วิเคราะห์เกฟเดวิลหรือวิเคราะห์โคเบนิจังเนี่ย เออช่างมันเดี๋ยวเรื่องของตัวละครลึกๆแต่ละตัวเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีแล้วกัน โอเคคลิปแรกของเราก็คือปีศาจใน tier ต่ำที่สุดในเรื่องนั้นคงจะมีเพียงเท่านี้ในคลิปหน้านั้นเราจะทำเกี่ยวกับปีศาจที่ทำสัญญากับหน่วยปราบปีศาจแล้วก็ปีศาจที่ทำสัญญากับฝ่ายตรงข้ามของทางการด้วยเช่นกัน ส่วนใน อี พี สาม เราจะทำเกี่ยวกับปีศาจที่มีตัวตนโดยที่ไม่ต้องพึ่งร่างมนุษย์รวมถึงไฮบริด และอันดับสุดท้ายเราจะทำปีศาจที่มีพลังสูงที่สุดในเรื่องทุกตัวแล้วก็รวมถึง Primal ด้วยสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดไทยแลนด์ก็คงต้องขออภัยในเรื่องข้อมูลที่ผิดพลาดด้วยสามารถแก้ไขกันได้ในคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยติชมกันได้ ผมจะพยายามทำมาให้ดีที่สุดแล้วก็ข้อมูลถูกต้องมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมได้เลยแล้วก็ปุ่ม subscribe อยู่ด้านล่างมันกดได้ฟรีและจะเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ unsub เมื่อไหร่ก็ตามสบายเพราะงั้นคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ไทยแลนด์คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ